เก่งไหนเก่งไหนพี่บอกตรงไหนพี่บอก
มาดูช้างใหม่นะครับ
เก่งโอ้ลงด้วยเหรอตรง
พลายทองคำ
เจ้างามง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ควานหอยบอกว่าเหมือนช้างเขาแต่ก่อนใช่ไหม
ครับเหมือนสมชายแต่ก่อน
เหมือนกันจริงๆเนาะ
เหมือนนั่นจริง พี่น้องเขาว่า
น่าจะใช่นะผมว่าเนาะ
โอ้ยจะแม่ไปคือโรมแล้ว
เหมือนพลายสมชายแต่ก่อนเลยนะครับ แต่พลายสมชายงาใหญ่กว่านี้ ใช่ไหม
ทำนองในว่าอะไรพูดเลยเดี๋ยวเพื่อโชว์พูดเรื่องเรียน ว่าที่คนมือที่บูมือ
พลายสมชายยังอยู่ไหมครับ
เขาว่าเขาตายแล้วเขาว่า
ฮะ
เขาเสียแล้ว
เสียแล้วบ่
เขาว่าเสียเขาว่างั้นเลยบ้านเรื่องเขาว่าเขาเสียแล้ว
วันนี้ ลุงเรียนจะได้เลิกพา พ่อใหญ่ทองคำไปที่บ้านใช่ไหมครับ
ลุกอ่ะ ฮะที่บอกไปแล้ว
พลาย ทองคำ ฮะ มองไปที่ทำนาจริงเนี่ยแต่แบบ แต่ทรง6 4 6 0ดิ
3 เมตร 3 เมตรเสียแต่ว่า3 เมตรเนาะกูเตอร์แม่กูเตอร์ก็ได้ กูเตอร์ก็3 เมตร แต่2 เมตร 5เนาะ มาเสีย
เบน เยอะ เอา ช้างยังไม่รู้อะไรนะครับต้องค่อยๆฝึก ควานเลนต้องสั่งเบนนะครับ
อ้าว นี่
<laughs> ลองพูดภาษาเขาสิ
แต่เขาก็ไม่รู้พูดอะไรครับ
ตาหอยแล้วรู้ภาษาเขาพูดยังไงตาหอย ฮะแต่แบบ
ซวกซวกซวกอ่ะ
ไม่บอก
ซวกไปไล่
ซวกไล่หมด
<laughs>
เดี๋ยวกันถอยไปมาบอกเลย
ครับมันตบขาแล้วครับผม
ซกเหรอ
ซุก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 
ขาแล้ว
ซก
ซุกซุก
เออ
ซุก
กันไปซวกเกลือ
ไล่ไม่ได้ซุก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 บอกผู้ซวกผู้ซวก
ไปซุก
เด้อเนี่ยนวดไม่ไอ้เด้อ เข้าไม่เข้าเด้อ คนเด้อ ตะแลไปนั่งเด้อจงว่าคนเจ้าจำเจ้ากว่าเจ้าสิเล่นเอเชียนสิโตเด้อนี่ ต้นแม่ก่อนแม่เจ้าเชียนทำไมไอ้
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บ้านทุ่งวังแล้วนะครับผม ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ พลายทองคำ ช้างใหม่นะครับ
ค่ะพ่อใหญ่ทองคำก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านของคุณป้าเดือนนะคะ ที่น้องคิมออมนะคะ กับน้องโอมอยู่กันนะคะ นี่ค่ะบ้านของคุณป้านะคะ นี่ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมพ่อใหญ่ทองคำกันนะคะ เป็นยังไงบ้างโอ้ ทองคำอยู่บนรถนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันนะคะว่า จะทำยังไงนะคะ จะเอาลงหรือไม่เอาลงนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีที่ขึ้นลงนะคะ ต้องดูกันต่อนะคะ ที่จอดอย่างเหมาะสมแล้วนะคะ แต่เล็บด่าเราเนาะแต่เล็บสว่าเลย แต่เล็บมันเอาบดีแต่เล็บด่าเราอันมันเอาอันแต่เล็บสว่าเลย เดี๋ยวพ่อใหญ่ทองคำจะลงจากรถแล้วนะคะ มาถึงบ้านใหม่แล้วนะคะฮะ แซงจูเฮียว
งานครับผม ตอนนี้มาหอดบ้านแล้วครับ
สวัสดีครับ
ถอยแซงไม่บอก
มาชมพ่อใหญ่ทองคำลงรถกันนะคะ
เวลานะครับเวลาการลงของ ครับ
ค่อยๆลงนะคะพ่อใหญ่ทองคำค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆลงนะคะค่อยๆลง
โอ้ หายลงหมดแล้วครับ
ลงมาแล้วนะคะ
เบปลาจูทาง นางเกาใหญ่ เกาจุกหัวเออใส่เขาจุกหัวเฮ้ยโดนหลอกว่าจะดีบ่ ปีปลาปีเราจูลงภาคเหนือภาคใต้
วิธีการรับแบบชาวกวยของเรานะคะก็คือพอมาถึงนะคะเราจะใช้ข้าวสารนะคะ สิ่ง ชั่วร้ายหรือสิ่งไม่ดีนะคะก็ขอให้กลับไปนะคะไปอยู่ที่เก่าที่เดิมของเขานะคะเป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าพวกเราชาวกวยนะคะก็จะทำกันแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าช้างมาถึงบ้านนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านของป้าเดือนเลยนะคะ ก็จะเป็นพิธีลับนะคะ
เด้อพญาพุทธเจ้านี่ตะลุงตะลึงแล้วเด้อ เทพผู้ดูแลพญาพุทธการ ตะลุงตะลึงแล้วรับรองแล้วเด้อนี่คือรับ รองแล้วเด้อคำพูดเป็นงามเด้อ เลขงามยามดีเด้อนั่นคือตู้ฟันยาลอย
ให้พ่อใหญ่ทองคำเก่งๆก่อนนะคะ
แม่เอ้ยน้องเอฟไลน์นะแม่สักก่อนตะกวางสมอนสัตว์สังกระดอบมียาตวงตวงนักขังไทยเยอะ บะแซงกอบซอยออนกุยเท่าซัด กอบตะนูไอออนกุยเท่าซัด นาตะนูไอทางกระดอบปัวนาหอย เอาแม่ยีซัดพี่ อ่านไว้นั่งว้าวเนี่ยหุ่นตัวก็ละไว้เด้เนาะ จำคูณจะเงียบจะงามเด้อ ตาดึงตาลืมเราเด้อซะแน่จะเงียบจะงามเด้อ อ่อนอายุมันควันยืนเด้อ อ่ะตะกร้าซะ
อันนี้ก็เป็นผ้าไหมนะคะ เพราะว่า
ความเชื่อนะครับของเราชาวกล้วยนะครับ
ถ้าเป็นผู้ชายนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผ้าสโลงนะคะ กับผ้าขาวม้านะคะ ผ้าสโลงก็จะนุ่งข้างหลังนะคะ ผ้าขาวม้าก็จะใส่ไว้ข้างหน้านะคะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะของ
พอนี่จะเล่น
พวกเราชาวกวยนะคะ
พอ
ที่ นับถือช้างนะคะ พอซื้อช้างมาถึงบ้านนะคะ เราก็จะทำพิธีแบบนี้กันนะคะ เราก็จะมีผ้า
สละ
รับนะคะ เหมือนว่ารับเอาพ่อใหญ่ทองคำนะคะ เข้าบ้านนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็ สักพักนะครับให้ลงอยู่สักพักก็คงจะเดินทางต่อนะครับ
เราก็จะมีน้ำมนต์นะคะ
ไปที่หมู่บ้าน20หลังครับผม
ต้อนรับ เอาพ่อใหญ่ทองคำกลับบ้านนะคะ
อยู่ดีมีสุขนะก็จะซอยกันนี่นะซอยที่เต็มที่เลย เดิมก็อาเจียงกะเลียงอาเจียงพม่าสนายจะก็อาเจียงเสียมอาเจียงโอจะก็อาเจียงกล้วย เราเด้อสนายชอบคูณตรงนี้ตรงนี้เด้ออายุมันขวัญยืนเด้อ
กล้วยต้นตำรับของกล้วยเฮ้ยใช่ไหม
ก่อนเจ้าจังนังโจ ในตะไมเถิน
ตายกตายอยมวยใหญ่
ที่ฮะเนาะบรรณาบรรณาเครื่องเด้อกิตาจังหวัดนครเจ้าอุดมสมพรนครเจ้า
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่
จัดโชคจัดลาภจัดความสุขความเจริญไหน
ให้รับรู้นะคะว่าได้พาช้างกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ
จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเด้อ
ขอให้ค้ำให้คูณนะคะ
ไป
ขอให้
เด้อ
ตลอดปลอดภัยนะคะ อยู่ก็ให้ค้ำคูณให้แข็งแรงอันศักดิ์สิทธิ์ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะให้พ่อใหญ่ทองคำนะคะยืนพักนะคะตามอัธยาศัยก่อนนะคะสักพักก่อนนะคะ
เดี๋ยวก็สักพักนะครับก็คงจะ
แล้วเราจะพาพ่อใหญ่ทองคำเดินทางกลับนะคะ ไปที่บ้าน20หลังนะคะ ไปหาคุณแม่วันจันทร์กันนะคะ
รอฤกษ์งามยามดีก็
ไปให้คุณแม่วันจันทร์อยู่เป็นเพื่อนนะคะพ่อใหญ่ทองคำนะคะ
นะแอร์เจียงมุดประกอบมุดประกัน
ตอนนี้พลายทองคำก็จะขึ้นรถ ไปที่ บ้าน20หลังนะครับผม อ้าวขึ้นง่ายมากเลยครับโอ้ไปไปไป ไปเด้อไปเด้อ อ้าวไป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  ไปอยู่บ้าน 20 หลังเด้อ
ครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้จะไปที่ซุ้ม 20 หลังนะครับผม ไปพักผ่อนที่นู่นนะครับ เพราะว่ามีที่
ไม่ต้องฝึกอะไรหรอกครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว
มีสถานที่อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ